ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาว Meta Human และคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาพาคุณเดินเก็บกล่องในเกาะกิจกรรมของ Palworld นั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ว่า เอ๊ะ กล่องทองกล่องม่วงมันมีกี่กล่องมันอยู่ตรงไหนบ้าง ต้องเดินยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาคุณเดินตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือจุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ เราจะมาเกิดตรงจุดนี้ ผมจะพาเดินตั้งแต่กล่องแรกจนถึงกล่องสุดท้ายกล่องที่ 25 นะครับ ทั้งหมดในเกาะนี้มันมีอยู่ 25 กล่องนะครับ กล่องม่วง 20 กล่องทองอีก 5 แต่ว่าเราจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับว่าต้องไปเก็บกล่องทองก่อนหรือกล่องม่วงก่อน ผมจะเน้นที่ว่ารูทไหนเดินแล้วเก็บง่ายเดินง่าย แล้วก็จบง่ายสุด ผมจะมาพาเดินแบบละเอียดในคลิปนี้เลยนะครับ กล่องแรกมันจะอยู่ตรงแถวบริเวณน้ำตรงฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็เดินมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ปีนฝั่งตรงนี้เลย แล้วก็กระโดดเลยครับ ตรงนี้ กล่องจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็มาเก็บกล่องตรงนี้ได้เลย พอเราเก็บกล่องม่วงตรงนี้ได้นะครับ เราจะว่ายข้ามไปเกาะตรงนู้น หลังจากนั้นนะครับ นี่อยู่ในอาคารนี้เลยกล่องที่2เดินเข้ามาเก็บตรงนี้ครับ กล่องที่2เสร็จเรียบร้อยไปกล่องที่3กันต่อ กล่องที่3อยู่ตรงในอาคารเลยนะครับ ตรงนี้กล่องสีทองก็มาเก็บตรงนี้ได้ พอเก็บกล่องทองเสร็จมาไปกล่องต่อไปครับ ทีนี้เราจะปีนขึ้นตรงนี้ครับ นี่ กล่องสีม่วงกล่องถัดมากล่องที่4ครับ พอได้กล่องที่4เสร็จปุ๊บเดินเลาะมาตรงนี้นิดนึงนะครับ ไปกล่องที่5เป็นกล่องทอง เราจะเดินขึ้นรั้วตรงนี้เลยนะครับฟึบแล้วก็เดินมานี่ นี่กล่องจะอยู่บนคานตรงนี้แล้วก็เดินมาเก็บได้นะครับ พอได้กล่องที่5เรียบร้อยนะเราจะเดินทะลุมาตรงนี้ครับ เราจะเบี่ยงลงมาก่อนนะครับ ไปเก็บกล่องข้างล่างก่อน กล่องที่6เนี่ยจะหายากหน่อยนะครับ มันอยู่ในพุ่มเนี่ยเราก็เดินมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ กล่องที่6พอเราเก็บกล่องที่6เสร็จไปกล่องที่7ต่อครับ เราสามารถกระโดดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มาปีนตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินเลาะกำแพงตรงนี้มาครับ อันนี้คือกล่องที่7เสร็จพอกล่องที่7เราจะไปเปิดกล่องที่8ครับ นี่กล่องที่8จะอยู่ตรงนี้ กล่องที่9ไปต่อกัน เราปีนขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ จริงๆเนี่ยเราจะเจอกล่องนี้ก่อนเนี่ยคุณจะเก็บกล่องนี้เป็นกล่องที่9ก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเก็บกล่องข้างบนตรงนู้นทีนี้เราจะขึ้นฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ครับ เสร็จปุ๊บเราจะเข้าซอกตรงนี้ ชิดขวาไว้ครับ ทีนี้พอเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางตันแล้วก็หันกลับหลังมาแล้วก็เลาะตามขอบหน้าผาตรงนี้ไปพยายามกระโดดดีๆนะครับเพราะว่าพื้นที่เดินมันแทบไม่มีเลย เสร็จปุ๊บไปต่อครับเลาะตรงนี้ไปต่อ แล้วก็กระโดดขึ้นมามุมนี้เฉียงขึ้นไป กระโดดต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพื้นที่เดินมันแทบจะไม่มีเลยนะ พอขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับเราจะกระโดดข้ามไปฝั่งตรงข้ามปึ๊บ นี่จะมีน้องกระต่ายยืนรออยู่ซึ่งกล่องจะอยู่ข้างๆต้นไม้ตรงนี้นะครับ นี่เราก็มาเก็บกล่องตรงนี้ได้เลยอันนี้คือกล่องที่9นะครับหรือจะเป็นกล่องที่10ของใครหลายๆคนอันนี้ก็แล้วแต่ลำดับนะว่าจะเก็บข้างบนก่อนหรือข้างล่างก่อนสุดท้ายก็ต้องเก็บเหมือนกันนะครับแต่ในคลิปนี้เราเก็บข้างบนเสร็จเราก็จะลงมาเก็บข้างล่างกันต่อนะ นี่กล่องตรงนี้นะครับก็ลงมาฟึบ มาเก็บต่อได้เลยทีนี้พอกล่องที่10เสร็จเนี่ยเราจะไปกล่องที่11กันครับกล่องที่11จะอยู่ตรงนี้ครับโต๊ะน้ำชา ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กินอาหารกระโดดสูงหรือว่าไม่ได้กินอาหารยาพุ่งอะไรพวกนี้มานะครับเดี๋ยวเราไปกันแบบปกติ มาโดดขึ้นเห็ดตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็กระโดดขึ้นไปต่อเลย นี่กล่องทองอยู่ตรงนี้พอได้กล่อง11นะครับเราจะขึ้นไปบนเห็ดนู่นเลยนะครับกล่อง12จะอยู่ข้างบนตรงนั้นนะ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องมาเก็บกล่องข้างบนก่อนการที่เราจะไปเก็บกล่องข้างล่างก่อนแล้วก็เดินย้อนขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันเสียเวลานะครับเราก็ขึ้นมาข้างบนก่อนนะแล้วก็ค่อยลงไปเก็บข้างล่างอีกทีหนึ่งนะ กล่องจะอยู่บนยอดเห็ดแบบนี้นะครับพอเราเก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเรามาพาไปจุดต่อไป กล่องที่13นะครับผมจะมาพาเก็บตรงนี้ก่อนเลยคุณจะเก็บตรงนี้เป็นกล่อง13ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกกล่องนึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้กันก่อนนะครับ พอเรามาเก็บกล่องตรงนี้แล้วเราก็จะเดินย้อนกลับขึ้นไปจุดเมื่อกี้ครับ เราปีนขึ้นตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาเก็บกล่องตรงนี้เหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่ากล่อง15เนี่ยมันอยู่ข้างล่างครับ กล่อง15เนี่ยอยู่ประมาณแถวๆตรงนู้นเลยนะครับเราก็จะกระโดดลงไปแบบนี้แล้วก็ร่อนลงไปเรื่อยๆครับ นี่กล่องอยู่ตรงนี้ครับ นี่ประมาณตรงนี้ ก็มาเก็บกล่องตรงนี้ทีนี้พอมันเก็บกล่องตรงนี้ใครจะเดินขึ้นไปก็เดินนะครับเราสามารถกระโดดตรงนี้ได้นะนี่มันจะมีแท่นจัมป์อยู่ตรงนี้เดินมาต่อไปเก็บกล่อง16กันครับ พอเราโดดขึ้นมาสูงๆตรงนี้นะครับเราจะล่อนมาเก็บกล่อง16ตรงนี้เลย กล่อง16เสร็จไปกล่อง17เดินมาทางนี้เลย นี่กล่อง 17 จะอยู่ตรงนู้นแล้วก็บินข้ามได้นะครับ ทีนี้มันจะมีแท่นจัมป์อีก1จุดนะครับขึ้นไปเก็บกล่อง 18 กล่อง 18 จะอยู่บนเหตุตรงนู้นอ่ะไปกันต่อครับตรงนี้โดดแล้วขึ้นเลยนะครับอย่าเดินยึกยักเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบั๊กหายนะบางที ทีนี้กล่อง 18 กับกล่อง 19 เนี่ยจะอยู่ไกลพอสมควรนะครับกล่อง 19 จะอยู่ตรงนู้นเป็นป้ายรถเมล์ตรงนู้นนะครับเราก็จะบินไปตรงนู้นแล้วก็เดินไปต่อตรงนั้นนะ นี่ กล่อง 19 อยู่ตรงนี้ครับพอเราเก็บกล่อง 19 เรียบร้อยมาขึ้นมอไซค์เลยครับเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องที่ 20 กันขับลงมาตรงนี้ ปึ๊บนี่กล่องจะอยู่ตรงนี้ครับข้างๆต้นไม้เห็นไหมมันอยู่ในพุ่มเนี่ย แล้วก็มาเก็บกล่องที่ 20 พอได้กล่อง 20 เราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับไปเก็บกล่องต่อไป เราจะข้ามมาตรงนี้ครับแล้วก็ลงมาตรงนี้เลย อันนี้คือกล่องที่ 21 ครับทีนี้กล่องที่ 22 23 24 25 เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันอ่ะไปทางไหนไปดูครับ เราก็จะเลาะขึ้นมาครับมาตามทางได้เลยนะครับ กล่องที่ 22 เนี่ยจะอยู่ตรงเสาตรงนี้ เรามาเก็บกล่องตรงนี้ก่อนนะครับกล่องที่ 22 22 เสร็จไป 23 ครับ นี่กล่อง 23 จะอยู่ตรงนี้ต่อมากล่อง 24 ครับ โดดข้ามมาได้เลย นี่มีน้องกระต่ายรอแล้วครับแต่ว่าต้องเลยไปอีก อยู่หลังเขาตรงนี้เลยครับไกลหน่อยเห็นไหม อันนี้คือกล่องที่ 24 ครับทีนี้กล่อง 25 เนี่ยเราจะขับตามเส้นทางนี้นะครับก็เลาะไปตามหน้าผาตรงนี้ก่อน เสร็จปุ๊บเราจะขับลงตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมาต่อตรงนี้ เราก็จะเจอกล่องอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยครับและนี่คือกล่องสุดท้ายนะครับในทั้งหมด 25 กล่องถ้าเกิดใครตามเก็บรูทที่ผมทำไว้ตรงนี้รับรองว่าง่ายมากนะครับไม่ต้องเดินไขว้ไปไขว้มาให้มันวุ่นวายแบบขึ้นเขาลงห้วยให้มันยากนะครับอันเนี้ยผมเดินเช็ครูทมาแล้วตรงนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับหรือใครมีรูทที่ถนัดมากกว่านี้นะครับก็เดินตามรูทที่คุณอยากเดินได้เลยอันนี้ผมมาแนะนำรูทแล้วกันสำหรับใครที่ไม่รู้จะเดินยังไงเดินตามคลิปนี้เก็บครบแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับในการเก็บกล่องกิจกรรมทั้งหมด 25 กล่องไม่แน่ใจว่าเก็บได้ทุกวันไหมแต่ก็มาเช็คทุกๆวันแล้วกันเผื่อมัน reset แล้วเราก็สามารถเก็บได้นะครับอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ